มาแล้วครับขบวนดีเซลรางด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ พ้นโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ NTA 855 R1 ขนาด 350 แรงม้าแบบอิสระนะครับ วันนี้มากัน 3 คันนะครับ ก็ 3 เครื่องยนต์นะครับวันนี้ ผ่านไปแล้วนะครับกำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวนด่วนพิเศษ นั่งปรับอากาศที่ 44 ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพครับ